ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าพอเปิดขายปุ๊บขายถูกกว่าราคาที่ควรจะเป็น อันนี้เฮียจิติอธิบายหน่อยนะครับ รับที่รับซื้อเนี่ยรับซื้อถูกกว่าราคาที่ควรจะเป็นครับ
อ๋อที่จริงมันก็ไม่ใช่นะครับแต่จริงๆราคามันก็มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องนี้ผมเคยชี้แจงมาหลายครั้งเนื่องจากว่าค่าพรีเมียมนะครับ
ฮะ
คือค่าพรีเมียมปกติ หนึ่งถึงสอง เหรียญนะครับ ช่วงราคาสูงสูงหรือว่าช่วงราคาต่ำๆมีการซื้อขายกันเยอะๆนะครับ ต่างประเทศเขาจะบวกขึ้นมาบางทีก็อาจจะหกเหรียญแปดเหรียญสิบเหรียญสิบห้าเหรียญก็มีเคยสูงสุดก็มีถึงยี่สิบสี่เหรียญนะครับ
ค่าพรีเมียมคือค่าอะไรครับ
ค่ะ
ค่าคือค่าพรีเมียมก็คือค่าขนส่งรวมทั้งค่าประกันภัย
อืม
ค่าลงเบี้ย
ครับ
ค่ากำไรมันบวกอยู่ในนั้นหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาบวกเป็น
ก็ต้องเป็นต้นทุนเพราะว่ามันมีผู้นำเข้ามันสองขั้นตอนนะมีผู้นำเข้ามาแล้วก็ขายให้
ต้นทุน ฮะ
ผู้ขายปลีกอีกทีหนึ่ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นนี่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม
มันก็ต้องบวกอยู่ในพรีเมียมทั้งหมดนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่หยุดทำการไปสองวันเพราะว่าตลาดฮ่องกงไม่ไม่ได้เปิดการทำการ การที่ว่าพรีเมียมทุกครั้งที่ หนึ่งจุดสอง เหรียญทุกครั้งเคยผ่านมาเรื่องนี้ผมว่า เคยชี้แจงไปตั้งแต่ปีที่แล้วผมว่าไม่เกินไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับเพราะบางทีประชาชนไม่เข้าใจนะว่าราคาทองที่
อืม
อยู่ในตลาดแล้วก็คำนวณไปเฉยๆมันต้องมีตัว
ใช่ ฮะ
ค่าขนส่งค่าอินชูรังบวกทั้งค่ากำไรค่าความเสี่ยงด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือตัวที่ไม่แน่นอนบางทีอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถึงจะต้องรอว่าทางฮ่องกงเปิดทำการถึงจะได้มีการ เปิดซื้อขายกันได้นะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีสองเหรียญถึงสิบเหรียญนี่มันผิดกันตั้งตั้งแปดเหรียญนะบาทนึงก็เป็นร้อยนะอย่างที่นักวิชาการหรือหลายคนที่การพูดกันนะครับ เพราะว่าถ้าทุกครั้งถ้าไม่อยู่ในวงการทองจะได้ไม่รู้ว่าค่าพรีเมียมคือกำไรบวกค่าเสี่ยงบวกดอกเบี้ย
อืมอืม
ครับ
บวกอะไรทุกอย่าง นะครับ
ครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมีการ รับซื้อทองคำเข้ามาเท่าไหร่ครับ
เมื่อวานนี้ก็เยอะเลยครับเมื่อวานนี้ผมตั้งแต่เช้าก็มี
ครับ
สื่อมวลชนมา
ฮะ
ติดตามอยู่ครึ่งวัน
ครับ
ช่วงบ่ายก็ไป ประชุมที่กระทรวงพาณิชย์แต่กระทรวงพาณิชย์ออกมาก็ไปช่องสามกลับมา
ครับ ใช่ฮะซื้อเมื่อวานนี้ทางผู้ค้าทองคำเนี่ยรับซื้อทองจากคนที่เขามาขายเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ผมว่าเมื่อเมื่อคืนนี้ทั้งระบบผมว่าน่าจะเกินหมื่นล้านนะครับ
เกินหมื่นล้านบาทแล้ว
โอ้โฮ
เห็นบอก
เห็นผู้
คือ
ค่ะเห็น
เงินไม่พอต้องใช้เช็คไปจ่ายตรงนี้มันมีปัญหาไหมครับ
รับ อ่า
ผมไม่พอฮะตอนนี้ผมว่าจริงๆนะถ้าทุกคน
เพราะว่า เออ
ทยอยซื้อแล้วรวมทีเดียวมาขายผมให้ยังไงก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าการที่จะหมุนเวียนนี่ทองกว่าจะเมื่อวันนี้รับมาวันนี้
อืม
ฮะ
รวบรวมเสร็จส่งไป เงินกว่าจะกลับมาต้องใช้เวลาสี่วันนะครับ
อืม
ค่ะ
อืมฮะ
แล้วในช่วงนี้คุณจิตติคาดว่า
เพราะฉะนั้นนี่ วันหนึ่งวันหนึ่งเยอะจะคิดว่าของข้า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 งหลักใจพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วคุณจิตติคาดว่าราคาทองในช่วงนี้จะผันผวนมากขนาดไหนไหมคะ มี มีอะไรอยากจะเตือนคนที่ค้าทองคำเล่นทองคำตอนนี้ไหมคะ
ผมว่าผมว่าจริงๆผมว่าเอ่อทยอยทยอยก็ได้นะไม่ต้องมาทีเดียวเพราะมาทีเดียวจริงๆผมว่าอย่างธนาคารถ้าไปฝากถ้าไปรวมไปไปถอนทีเดียวธนาคารก็อยู่ไม่ไหวนะครับ
อืมเอ๊ะเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดเราจะจะปิดร้านอีกได้ไหมไม่ซื้ออ่ะคือ
อ๋อเขาคิดว่าคงไม่นะเพราะว่าเปิดการทำงานอยู่เราก็พยายามนะครับ
แต่แต่ว่าเงินไม่มีนี่ครับเมื่อวานอาเฮียก็บอกว่าเงินไม่มี
มีมีมันต้องอาจจะต้องรอนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารอถอนทางแบงก์มาแบงก์ต้องถอนจากแบงก์ชาติมาก็เสียเวลานะครับ
ฮะ เห็นเห็นเอ่อ
มีขอขอแค่นี้ก่อนดีไหมครับเพราะว่ามันมีฮัลโหล
ครับครับ
ค่ะ
ครับนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางส่วนของสมาคมผู้ค้าทองคำก็ถูกตั้งคำถามว่าการคิดราคาทองคำในวันที่เปิดขายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเปิดซื้อขายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตั้งราคาถูกเกินไปหรือเปล่าถูกกว่าสองสามร้อย
อืม ค่ะ
หรือเปล่า
ค่ะ
อาเฮียจิติเมื่อสักครู่นี้ก็ชี้แจงไปคือมีค่า